เห็นมันกรีนครับ คืนมา สับ สับ โอ้โหย ขึ้น cutscene ให้เลย แรงจัดแบบนี้ โอ้โหแล้วขึ้น ghost skill ด้วยครับ แรงจัดประหยัดจริงสิ่งที่น้องนะอะไรวะ
But to know we're just one win away from punching our ticket?
รู้ครับว่าแค่ เกมเดียวเราก็จะได้
It's what we've been working for this whole season.
ตั๋ว ก็นั่นแหละที่เราทำมาทั้ง
Which is why I'm trying not to think about it.
ซี ซั่นน่ะ ผมพยายามไม่คิดถึงมันครับ
That's smart. Just stay focused on the task at hand.
ฉลาด มาก ตั้งสติกับที่มี อยู่
We'll talk about playoffs when we get there.
ครับผม
We got work to do first.
จะพูดถึงเพลย์ออฟตอนที่เราไป ถึงแล้ว
This is just the first step. So in the meantime, let's talk about what we can do to get better.
นี่แค่ ก้าวแรก ระหว่าง นั้นมาคุยกันดีกว่าว่าทำอะไรให้มันดีขึ้นน่ะ
Make sense?
Makes sense.
เข้าท่าไหม เข้าท่าครับ <laughs> เข้าท่าไหมชุดเนี่ย อ๋อจบจาก All Star นะครับ part ล่าสุดที่เราเล่นไปนะครับผมที่ผมลงคลิปไปนะก็เกือบ2อาทิตย์หรือ2อาทิตย์วะ <laughs> นะครับผมก็เล่นบ้างนะครับแล้วก็ sim match บ้างนะครับผมก็ผ่านไปประมาณกี่เกมวะเนี่ย ตอนนี้เนี่ย Warrior นะครับผมชนะ52แพ้10นะครับเท่ากับมีเท่าไหร่วะเนี่ย62เกม ที่เล่นไปแล้วนะครับ ไล่จากอันดับ8ขี้เกียจคำนวณมากเลย <laughs> นะครับก็คือเกมมันคำนวณมาให้แล้วว่าเกมนี้ถ้าเกิดว่าเราเก็บ ชัยชนะได้นะครับเราจะได้ตั๋วนะครับไป play off นะในฐานะอันดับอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า ได้ไปแน่นอน ร้อนไงช่วงนี้ร้อน ดูจากชุดนะครับโอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนชุดก่อนนะก่อนแข่ง แต่ชุดนี้ก็สวยนะเนี่ยนะครับ ผมตัดผมใหม่มาด้วยทุกคนนะครับผมเผื่อลืม <laughs> เผื่อลืมนะครับ part ที่แล้วที่ผมยาว ประบ่าถึงไหม นะครับ part นี้ตัดผมสั้นเรียบร้อยนะครับเท่ไปอีกแบบหนึ่ง โอเคทุกคน ไปกันเลยดีกว่าครับ Let's go มาครับ ชิคาโกบูลส์นะครับผมวันนี้มาเยือนเชสเซ็นเตอร์นะครับเจอกับ Golden State Warriors ครับที่ มีโอกาสจะไป Play Off สูงมากถ้าเกิดว่าชนะเกมนี้ นะครับ สูงอยู่แล้วกูบอกเลย นะ <laughs> จริงวันนี้ทางฝั่งบูลส์ครับไม่มีเดโรซานนะ น่าจะเจ็บนะครับ ใช้เป็นแพทริกวิลเลียมส์ครับดาวรุ่งปะ กล้องจับไปที่ เซฟเคอรี่นะครับ เชยขอทักทายกับพี่คริสพอลกัน เท่เลยเนี่ยผมสั้นเนี่ย นะ หลังจากห่างหายไป14วันถึงไหม ฝากบอลมาที่เจหุยครับขอสกรีนก่อนอันดับแรก ฝั่งไหนอะ ทำไมไปฝั่งที่มันมีคนวะเพื่อน1 assist โหแล้วให้มาเจอลุม2ลุม3ช่วยด้วยโอเคเยี่ยมครับสวิตเยี่ยม ซักละเวน ติดสกรีน ยิงอย่างนี้ติดเรมอนกรีน สวย พี่ลี่ rebound พี่เขียว โอเค พี่ลี่ โอเค ใครขอ play ไปแล้ว โอ้แต่พี่ลี่ step ไปยิง3แต้มขอฮึบโอ้โหไปทางนู้นลอนโซ่ดีดมาซักลวีนคืนไปที่ลอนโซ่บอล ลอบโดนจกโดนจก ฮึ MP throw it down เนี่ย ไม่ได้ throw มานาน เหินมาเลิกมากนะครับหน้าเลิกลักมากอะ ซักลาวีนเจอกับเคลทอมสันนะครับ แฮร์รี่สกรีนนะจกซะหน่อยไม่โดนไม่โดนเฮ้ยสวิตช์กันเฉยเดี๋ยว โอ้ยไม่ลงโอเค เสร็จกูเฮ้ย ตัวเอียงไง นะครับเหมือนเฟดยิงหน่อยๆอ่ะแม่ ไม่ได้เล่นนาน บูจะไม่มาแต้มยังไม่มา ให้มาที่เชหุยขอสกรีน พี่เขียวพี่โบเขียวเฮ้ยเสร็จกู สวย โยกไปหยอดด้วยขวาครับ ยอดเยี่ยม 8-0 ชิวบอกเลยเกมนี้ ซักลาวีน โอเคลอนโซบอลอนโซบอ ละตัวสไลด์โอเคดรามอนใส่ยังไม่มานะครับแต้มยังไม่มา Euro step ใส่ฮึดจึ๊บโอ้โหท่าเขาแม่ ผมเพิ่งเปลี่ยน นะครับผมเพิ่งเปลี่ยนแพ็กเกจ layup มาใช้เป็นของลาเมโลบอลนะครับ ท่าโคตรเท่ around the world แล้วก็หยอด 1-2 ฮึ ลอนโซบอลดีดมาโจแฮลิสไม่ถึง มาแล้ว3แต้มแรก หลงไหมเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหฝั่งขวาว่างมาแล้ว ฮึ ปัง ผมก็เปลี่ยนท่า dunk มาเหมือนกัน นะครับแพ็กเกจก่อนหน้านี้ที่เล่นไปหลายๆ part เนี่ย ผมใช้เป็นของ Dr. Respect อะไรไม่รู้ Disrespect มั้ง นะครับ ผมว่ามันโดดโอ้โห ผมว่าท่านั้นมันโดดต่ำไปหน่อยอะ โจแฮร์ริส โอเค ฐานครับลอนโซบอล ลอนโซบอลทิ้งในมาโจแฮร์ริส fadeaway ใส่อีกแล้วยังไม่มากูไปละ ไปแล้วเพื่อน Euro step เอา round the world แล้วหยอด ท่าใหม่เขา แต่มันไม่ได้ครับ สกรีน พี่เล่ พี่เล่พี่ยึดเจ็บโอ้โหเวเลย3แต้มผม ก่อนหน้านี้ก็ early อันนี้ก็ late ดีจริงๆนะครับ ไม่ได้เล่นหลายวันไงลืมท่าไปหมดแล้ว ลอนโซ่มุดมา โอ้แล้วทิ้งไหน เผลอแป๊บเดียวครับไล่มาเหลือ2แต้มทีมเยือน ดีจริงๆ ไปก่อน ดึงเกมช้า ดึงเกมช้าก่อน ดึงเกมช้าแล้วโยนให้ เควาลูนี่ โอ้โห โยนชิงแป้นอีกแล้ว จำซ้าย ย้ำซ้ายมา รามอนสกรีนจะยิง3ยังเล่นพิกาโรเสร็จรูนี่ เพื่อน ฮือ ฟาว three point play ครับเอาแขนมาคล้องผมด้วย
Paid dividends with their fast break points.
โอเค
And they've done a tremendous job
and one 3แต้ม
creating havoc defensively.
มาครับ
Active hands have led to
ผมทำไป13แต้มครับตอนนี้ เอ้าอะไรอ่ะ ออก <laughs> โคบี้ไว้เลี้ยงออก เชหุยเจอกับอเล็กซ์คารูโซ่นะครับอ้าวแอนดรูวิกกินส์ เนี่ยถ้า dunk เขาโหดอ่ะ วิกกินส์อ่ะ ถ้า dunk มันจัดอ่ะนะครับ
To finish off alley-oops.
อยากขอ lob สวยๆไปดีบ้างอ่ะ ไม่ไปทำเป็นไปได้ครับ อะไรอ่ะวิกกิน อ้าวโล่งๆเลยคริสพอซึมมาดิ เวลาคริสพอลงมาจะเล่นเป็น point guard นะครับ ให้พิลลี่ขยับไปเป็น shooting guard แล้วก็นี่ไง โอ้โห another three ในขณะที่ ผมยังยิง three ไม่ได้ตอนเนี้ย ยิงไป2ลูกนะครับ 0% อยู่ตอนนี้ ไม่ลงสักลูกโคบี้ไว้ สับ2ขอ quick iso quick isolation แล้วไปกันดื้อๆแล้วขึ้นกด ไม่ได้ ได้แค่หยอด มาครับเริ่มต้นใน quarter ที่2นะครับตอนนี้เชหุยนั่งพักอยู่ โอเคครับกลับมาเจอกับอเล็กซ์คารูโซนะครับค่าพลัง79ใครเล่นกับผมเนี่ย up skill up stat ไปอีกบวก10อะ ใครเล่นกับเรานี่แม่งเก่งขึ้นอีก 10% เฮ้ย โอ้โหมันไม่กดอะ ไปกระดำสั้น ฝากเฉยๆโอเค สกรีน อ้าวยิงเลยรีฮึมัน ลูกบอลไม่เป็นใจเลยเว้ยลูกบาสไม่เป็นใจเลยเกมนี้ แล้วเห็น โคบี้ไว้ครับ ที่ซักไม่ใช่อเล็กซ์คารูโซให้มาที่โคบี้ไว้ลุยเข้ามายังเข้าไม่ได้ระวังเหยียบเส้น คารูโซ
The Bulls need to get off a shot.
โจแฮร์ริสยิง3แต้มโอ้โหลงไปเลย
His line. Now 3 for 6.
ลงไปเลย
Triple double, and he had a memorable game.
ติดติดติดจะยิง3แต้มอเล็กคารูโซไม่ลงไม่ลงจะตีเสมอเนี่ยยังไม่มา ยูโรสเต็ปใส่อึ๊กจะ
Impressive ability to carry his team to victory, Grant.
เบี้ยว มือผมเป็นไรเนี่ยโอ้โห
Really impressed.
ตัวแข็งเลยกู
Shot isn't falling. Well, Grant, you've been the up-and-comer.
นะครับ ตัวแข็งเลยกู
You've also played the role of the veteran. What's the key to that latter stage?
ได้มาเหลือ2แต้มนะครับทีมเยือนโอเค
Just as much with your leadership
แซกลาวีน
as they are with your
จะยิง3มาดิจะยิง3นำมาดิอันนี้มันไอโซ่นี่หว่า
players.
โจ ฝากมาที่โจแฮร์ริส ติดยิง3แต้ม นั่นไง แม่
7 for him so far.
มันกากยิงนำจริงๆ
And look at how the offensive approach has been going so far for the Bulls.
โอเค
They came out firing from deep. It's always good
โอเคชิบหาย
when you can start a game.
อะไรวะเนี่ย วันนี้ยิงไม่แม่นเลยครับคือ14 13 16แต้มนี่คือ ผมเล่นวงในหมดเลยเนี่ย เวน
He's checked in for the Warriors.
steal ไม่ได้
Comes in for Thompson.
อังเดรรับเยี่ยมเยี่ยมแต่ไม่มีคนปิด เรียบร้อย3แต้ม
1 for 2.
ใครนะวิลเลียมครับให้มาที่อเล็กซ์ครูโซ อ้าว <laughs> จ่ายเลย เอ้า rebound ไม่ได้โอเค
Caruso.
ใครตามคนนี้เนี่ย
From long range.
ดีนะไม่ลง rebound ไม่ได้อีกแล้ว โอ้ฟาวอีก
As the official calls the foul.
ดัมมอนตอน quarter แรกนี่อย่างอ่อนเลยนะ quarter นี้นี่ ใส่ยับเหมือนกันนะครับ
Struggles from the
แม่งหยุดยิงเฉยเลยเวนเอ้ย
This has been a close game in a lot of ways, but they do have an
โอเค งงไปหมดแล้วตอนนี้
Williams from long range.
มันโดนจนได้ครับ3แต้ม มันจะไม่ให้เรา <laughs> มันจะไม่ให้เราการันตี เพลย์ออฟไว้ให้เวรกรรม
Here's MP.
โอเค
Even late in his
อะไรก็แล้วแต่กดขู่ไว้ก่อนครับ
better than Chris
สะใจจริงว่ะท่าของพิกกินส์เนี่ย
Caruso with it.
steal ไม่ได้ด้วยโอ้แล้วดรัมมอนหมุนมาเจอกับพี่ลี่เนี่ยนะแล้วก็โดนยิง3แต้มไม่ลงโอเค
Warriors pull it in.
ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน เอาทีละ play ทีละ play ทีละ2แต้มก็ได้ไป
Green with a screen
ทีละ 2แต้มก็ได้ไป ไปครับ
Throws it up high.
เดอะเฮ
The pass to MP. And here's
เอาคูมิงก้า3แต้ม
2 makes.
Very good man good play
Difference between
เลี้ยงให้ที่บอล ทิ้งในมาดรัมมอน ที่มัน small ball ตอนเนี้ย โดน3แต้มอีกแล้ว แม่งเอ้ย ประกบเขายังไงวะ นี่ครับ
Unfortunately for Lonzo Ball,
ผมก็ยิงเอ้าคูมิงก้าลูกที่2สวย โคบิงก้าแบกทีมในช่วงนี้ โจนาธานโคบิงก้าครับยิง3แต้มลงไป2ลูกแล้วเมื่อกี้นะครับ2 play ติด ของทีมเรานะ
Kuminga, and
ขอ สกรีนหน่อยเพื่อน
Thompson in for
เอาทีละ play เพื่อน ทีละ play
for Chicago.
เมื่อกี้ไม่ได้นะ
Especially with Draymond Green.
พี่เขียวนะเมื่อกี้ไม่ได้นะพี่โบเขียวนะ หยอดลงไปครับ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจอยผมจะแบตหมดตอนไหนนะ มันมีอยู่จอยหนึ่งผมว่าแบตมันน่าจะเสื่อมแล้ว หมดโคตรเร็วอ่ะอันเนี้ย
So it's Curry with it. He brings it up for Golden State.
พี่ลี่ครับ
Trail by one. They'll face the Spurs.
Trail by one ครับพี่ลี่ สวย หลับขึ้นมานำครับ1แต้มเท่านั้นทุกคน ดรามอนจะลุยเหรอดรามอนลุยใส่เหรอเฮ้ยมึงอย่า double team กูถามจริงเหรอ
Drummond with the assist.
double team ทำหอกเลยวะ ฮะ เล่นเป็นไหมเนี่ยบาสอะ <laughs> ลูวิน ลูวิน ลูวินจะลุยห่วงวะมันไอโซ่แล้วมันไอโซ่ติดเฮ้ยมันหลุดไปได้ยังไงวะ เอ้ยสวย ไม่ทัน จบครึ่งครับเท่ากันอยู่ที่50แต้มครับตอนนี้ โคตรมัน เอาไปไส้ <laughs> ไม่ไส้ด้วยนะ เรานำอยู่1แต้มเหรอ มาครับเล่นกันต่อในครึ่งหลังครับผมทุกคน เรานำอยู่แค่แต้มเดียวนะครับสูสีเหลือเกิน
Got on the floor. Ball runs point
ลอนโซบอล
flanking him.
ระวังโอเค
Joe Harris.
แฮร์ริส fadeaway ใส่กูอีกแล้วโอเค ยังไม่มานะยังไม่มาเพื่อนมาโยนมาจังหวะนี้แล้ว โดนตีฟาวไม่ลงครับ
Timeline approach, competing for titles while also building a young core for their future.
โอเค
It does not come cheap. This season, they'll hit a record high luxury tax with a total team payroll around half a billion.
อย่าไปเป็น 3แต้มนะครับช่องว่าง มาที่ลอนเซอร์บราว
Brian, the commitment to winning
แม่ ถ่ายบอลเร็วครับ
now and down the road is evident.
ดรามอน ดันใส่ double team อีกแล้วโอ้โหแต่มึงเอาเขาไม่อยู่อ่ะถามจริงอ่ะ แซกลาวีน step back ใส่เคลย์ทอมสันยังไม่หลงนะครับโดนจกหรือเปล่ายังไม่โดน
Surveys the D.
เอายิงกันดื้อๆสวยครับสำลักออกมา
Around and rims out.
เคลย์ทอมสัน
Defense is right there.
นึกว่าจะไม่ได้ แล้วพี่ลี่โล่งๆสวย นี่ผมจะไม่ไว้ใจนะ ผมวิ่งเข้าไปใส่เมื่อกี้ นี่ครับแต่ลงนะโอเค ผมมันกรีนครับ คืนมา สับ สับ โอ้โหย ขึ้น cutscene ให้เลย แรงจัดแบบนี้ โอ้โหแล้วขึ้น ghost skill ด้วยเอฟ แรงจัดประหยัดจริงสิ่งที่น้องนะอะไรวะ แรงจัด ถ้าไปกินสิแรงจัด <laughs> นะครับเมื่อกี้ผมยังไม่ได้กดขึ้นให้มันขึ้นเกรดเลยนะ กดสี่เหลี่ยมดื้อๆนะเมื่อกี้ ดังใส่ดามอนเฉยครับ double team แล้ววะโอเคกู รู้ทันอันนี้ รู้ทันว่าเขาจะจ่ายตัวไหน ถ้าจ่ายตัวนี้เรียบร้อยนะเมื่อกี้ พี่โบเขียว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอเค มาครับ เอาชัวร์พี่เอาชัวร์เอาชัวร์พี่ What the fuck steal ก็ยังไม่ได้เฮ้ยเจ้าหูเรียบร้อย เอาไม่มา rebound ไม่ได้อีกแล้วดัมมอนคนเดียว เออ ไม่ได้อะคืนมาก่อนมา เอาชัวร์นะจังหวะนี้พี่เอาชัวร์นะพี่พี่อันนี้ชัวร์นะพี่ เชี่ยดรัมมอน double team อีกแล้ววะกูปิดใครดีเนี่ย เวเลย มึงจะ double team ทำแปะอะไรวะ ฮะ เวนแกมไม่ได้ด้วย มึงเก่งไปไหนเนี่ย ฮะ แฮร์ริส เจอกูเก่งทุกคนนะ เอาโดนอีกแล้ว เฮ้ยไม่มา rebound ไม่ได้ด้วยมึงอยู่ข้างหน้าเขาไม่ใช่เหรอเพื่อน กูถามจริงเหอะ วิลเลียมครับ ลอนโซบอล ทิ้งใหม่มาดรามอน เนี่ยมึงจะ double team เลยนักหนาวะ เนี่ย rebound ก็ไม่ได้ด้วย สุดยอด ไม่ลงเออกู rebound เอง พี่ลี่ โดนจกอีกแม่งเอ้ย สักลวินครับข้างหลังข้างหลังระวังข้างหลังโอเค สักลวินเจอพี่ลี่ ให้มาเฮ้ยตัวสไลด์เฉยโอ้โหแม่งเอ้ยกูก็รู้อยู่ว่ามันจะจ่าย มึงก็ยิงใส่หน้ากูอย่างเงี้ยนะ ไม่หมดแล้ว เอ้ยเอ้าชาจิ้ง ไอ้เหี้ย ไม่ได้ วิ่งเป็นม้าแล้วตอนนี้เชหุย พี่ลี่โล่งพี่โล่งเออ วี เออ ป้องกันที่เยี่ยม สับหนึ่งเอาหลงครับหลง หลงครับไม่ฟาวฟาว โอ้โหดรัมมอนเพิ่งฟาวแรกอ่ะ <laughs> ผมถามจริงครับวงในทีมเราอ่ะ โอเค มาครับ วิลเลียมครับ วิลเลียมจะฉีกยังโดนจกเรียบร้อย กูวิ่งแล้วเพื่อน สอดเข้าไปแล้วกด ไม่กดโอเค แฮร์ริสมามึงเจอเกมรับกูเออ เวก3แต้ม rebound สวย Euro step ใส่ โอ้มันเข้ามาได้ยังไงวะ ตัวเท่าลูกหมากูถามจริงอะ <laughs> ผมไม่ถนัดแล้วว่ะแพ็กเกจ ของลาเมโลบอลอะ คือถ้าเป็นท่าเดิมเมื่อกี้นี้มันก้าวยาวกว่านี้นะ Euro step อะ โอเคครับ แฮร์ริส จะหมุนใส่เมื่อกี้ยังไม่ได้ครับเวก3แต้ม
They are unconscious from outside. And so far, the defense.
กูเจอใครแม่งแม่นหมดยกเว้นทีมกูโอ้โหสวย แอนดรูว์วิกกินส์ครับ เห็นวิ่งฉีกมาแล้ว
And it's so good to see him.
โอเค steal ยากเย็นเหลือเกินแฮร์ริสมามึงเจอเกมรับกูเป็นไง ไม่ปล่อยแล้วนะไม่ปล่อยแล้วนะระวังเคล็ก3แต้มสวย วิกกินส์ สวยไปแล้วไปแล้วเพื่อน เข้าไม่ได้ แน่นจัด มาครับเอาใหม่ ข้างไหนนี่ผมต้องเดาเพื่อนว่ามันมาทางไหนอ่ะอุ้ย วิกกิน จังหวะจ่าย ลอนโซ่ ไปอย่างนี้ไม่ได้สวย เลี้ยงมายิงกันดื้อๆครับ
Look, when the defender isn't fighting over the screen.
easy จัดอะ Euro step ใส่ดิ ท่านี้ผมถนัดกว่าเว้ย คือต้องวิ่งมาจากฝั่งขวานะครับ ซับไม่ลงด้วยไม่ลงด้วย เจอเควอนลูนี่ triple double ครับ
Succeed. MP spoon feeding him right there.
10 assist โอเค นำ10แต้ม ก่อนจบ quarter ที่3ครับทุกคน ระทึกใจจัด นะครับ heart rate ผมเท่าไหร่ตอนนี้ เอาโล่งๆเฉยเล็กๆเฮ้ยไม่ลงโอเค ของผมแน่นอน Assist of the Game ครับ เพราะว่าโยนสวยๆเยอะ 12 นาทีสุดท้ายครับ สำหรับเกมนี้ แล้วก็ตั๋วของ Warrior นะครับ ตั๋ว Playoff นะ ดีดมาเฮ้ยโอ้โหไม่ได้แล้วมีอ้าว อะไรวะนะ โยนอีกแล้ว โอ้โห สวยๆครับ โยนสวยๆครับ จะเป็นนัก lob ในตำนานแล้วตอนนี้ มีตัวเก็บ มีคนว่าง แกรี่เพตันที่2สวย แต้มเริ่มห่างครับแต้มเริ่มห่างตอนนี้ จอยสันดิกดิกดิกเจอกับดังบอนเนี่ยคนละไซส์เลย อ้าวกูว่าละ คารูโซยิง3แต้ม อย่าเครื่องน็อกสิครับ อย่าเครื่องน็อกสิครับ ฮึ มาสักที putback กูแล้วไม่มีไฮไลท์ซะด้วย เฮ้ยต้องยิงแล้วไกลเกิน rebound ครับ สวย มาโคบี้ โอ้โหฟาวลงครับ แต้มเริ่มขาดจริงๆตอนนี้ นะครับเคลื่อนช็อตไปดื้อๆสำหรับ ชิคาโกบูลส์นะครับ quarter 2 quarter 3อย่างโหดอะ ทำไม quarter เอ้าก็ยังไม่ได้นะอ้าว rebound ไม่ได้แก เอาเสร็จรัมมอนเลยครับ ต้องลงมาช่วยเกมตอนนี้
Man, he made sure to get his money's worth on that.
วันนี้ผมโจมตีห่วงยับยับ เนี่ยฮะเพราะว่า ยิงไม่ลงไงวันนี้ ลุยห่วงยับยับครับวันนี้49แต้มลุยห่วงอย่างเดียวอะ สกรีนพี่ลี่เฮ้ยโล่งๆเลยอันนี้ อ้าวไม่ลงอ่ะ โจแฮร์ริสครับให้มาที่แซคลาฟีน เอามีคนโล่ง เรียบร้อย โบ behind the back มีคนว่างอีกแล้วเพื่อนกูอ้าวไม่ลง rebound ไม่ได้ ไม่ลงแต่ rebound ไม่ได้ ตามทันโอเค ข้างในสวย แฮร์ริสครับ ต้องยิง ต้องยิง รี พี่ลี่ อ้าว step พี่ลี่ ปั๊มซะหนึ่งทีไม่ลงไม่ลง แล้ว Euro step ก็ไปหยอดไม่ยูโรด้วยขึ้นดื้อๆครับ สกรีนพี่ลี่เอายิง3ตรงนี้ลงกันดิโอ้โห ผมไม่ต้องยิงแล้ววันนี้นะครับ พี่ลี่แม่นวันนี้ อ้าวโดนจกเฉยครับโดนจกดื้อๆครับโดนจกดื้อๆครับเอ้ากูทำอะไรนี่ <laughs> ผมไม่วิ่งเข้าไปเฉยเมื่อกี้ มา ผมยังไม่ได้พักนะเกมนี้พักน้อยจัดวันนี้ นี่ครับ ผมว่าวันนี้ลงเกิน40นาทีแล้วมั้งเนี่ยวันนี้ แล้วทีม ฟาวครับ โบ แฮร์ริสมาไม่ถึง3นาที เรานำอยู่11แต้มครับ วิลเลียม3แต้มวี ฝั่งนู้นยิง3แต้มไปกี่ลูกแล้ววะ ช่องว่าง8แต้มครับผมขอ3แต้มสักลูกอ้าวพี่ลี่ยิงเองเว้ยรักไกลขนาดนี้ ขอบคุณครับ ทำให้เกมมันกลับมาสนุกอีกครั้งครับตอนนี้ เกมกลับมาสนุกอีกครั้งครับ เอายิง3 rebound ไม่ได้อยู่ข้างหลังเขาไว้ โอเค บุกต่อครับบูส ระวังแฮร์ริสโอเคลาวีนจะลุยเลยครับ นำอยู่4แต้มครับวันนี้แต้มต่ำจัดเพราะผมไม่ได้ยิง3แต้มเลยวันนี้ ผมไม่มี3แต้มเลยวันนี้ยิงไม่ได้ด้วยตรงนี้ มีคนว่าง มีคนว่าง ได้อยู่ เครทอมสันครับ มุดเข้าไปได้ ซักลาวินครับ หาช่องยิง3แน่ๆอ้าวลุยห่วง รี
Chicago again with a bucket. The coaching staff
18 แต้มเองนะเขาจะเหลือแต้มมันดีจังวะ
at his best when it matters.
สกรีนเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันยิง ก็ยิงอยู่ดีแล้ววะกูไม่สกรีนก็เฮ้ยมีสวย วิ่งวนมาทันครับ แปะ เบาๆ ตอนนี้ถือบอลอยู่สำหรับ
This one,
ชิคาโกบูลส์ครับ
each one of you to step up your intensity right now.
มา 6 แต้ม
Let's see if
ป้องกันให้ดี
message resonates, guys.
โอ้ยติดโอเค เฮ้ย เอ้ยไม่ลงถือบอลไว้ก่อนถือบอลไว้
How important he is on both ends.
โอเค ซักลาวีนอ้าว เล่นเกมเร็วนะครับแพทริกวิลเลียมส์ ได้ฟาวไปเดี๋ยวเขย่าจอให้อะ เขย่าจอช่วย
And that trims the lead to 6. What I appreciate about Patrick is that
โอเค5 แต้ม
doesn't play outside of himself. There's 37 seconds left in the fourth.
ไม่จกใช่ไหม ไม่จกใช่ไหม โอเค
Drops in the floater.
มาครับเราใจเหลือเกินเกมนี้ ป้องกัน3แต้มไว้ก่อน มา ติดใครวะเนี่ยโอเค กัน3แต้มไว้นะทุกคน อย่าให้ยิง3อย่าให้ยิง3แฮร์ริสไปไหนไปกัน ไปไหนไปกัน อย่าให้ยิง3อย่าให้ยิง3โอเค เฮ้ยเฮ้ย โอเค เรียบร้อยแต่ว่าทีมจะเอาเหรอจะเอาเหรอ ไม่ทันแล้วเพื่อน หมดแล้ว เรียบร้อยครับ แม่ เจ้าบ้านเอาชนะไปได้ครับอย่าง หืดขึ้นคอครับ ว่าวันนี้ชิคาโกบูลส์มาดีครับ ยิง3แต้มแม่นจัด นะวันนี้เราไม่แม่นด้วยครับ55แต้ม19 rebound 13 assist ครับ1 steal นะวันนี้ไม่มีเปอร์เซ็นต์3แต้มให้ดูนะครับยิงไม่ได้เลย เอาละครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ เราน่าจะการันตีนะครับการันตีเข้าสู่ Playoff แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Golden State Warriors นะครับเป็นทีมแรกเลย <laughs> นะครับชนะ53แพ้10ในซีซั่นนี้นะครับ อัพ stat แป๊บหนึ่งตอนนี้เราจะเข้าสู่ 98 13,000นะครับค่าพลัง98ทุกคน เอาละครับทุกคนสำหรับ part นี้นะครับเดี๋ยวตัดจบตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาต่อกันใหม่ใน part หน้านะครับทุกคนนะครับ part หน้าน่าจะเป็น ผมน่าจะข้ามไปเล่น Playoff เลยนะครับสำหรับซีรีส์นี้นะจะได้จบไวหน่อยนะครับตอนนี้เรา เข้าสู่เดือน อีกไม่นานก็ มีนาแล้วใช่ปะ3 4 5 6 7 8 9โอ้โหก็เหลือ7เดือน8เดือน <laughs> กว่าภาคใหม่จะออก นะครับเดี๋ยวหาคอนเทนต์มา เล่นเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เล่นลงช่องเรื่อยๆนะครับโอเค วันนี้ก็เหมือนเดิมครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามดูกันถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเข้ามาดูใหม่กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันไหน บ๊ายบายครับ